สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมพยายามจะหยิบยกเรื่องราวที่น่าสนใจของทีม หรือแม้แต่โครงสร้างฟุตบอลของชาตินั้นๆนะครับ ที่ผลงานดีเราก็อยากจะเอามาถอดบทเรียน และเอามาวิเคราะห์คู่ขนานกับฟุตบอลไทยไปด้วย ซึ่งวันนี้ครับผมอยากจะเล่าเรื่องของนักเตะคนหนึ่ง นักเตะที่ไม่เคยอยู่ในสายตาของแฟนบอลโดยทั่วไปนะครับ ชื่อของเขาเนี่ยบอกแล้วคุ้นครับ แต่ว่าด้วยผลงานใครจะไปเชื่อครับว่าการเล่นในลีกที่ไม่ได้เปรี้ยงปร้าง เขาได้กลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว นั่นคือโอลิวิเยร์ ชิรูครับ แซงหน้าเธียร์รี อองรี คุณลองเทียบชื่อของเธียร์รี อองรีกับโอลิวิเยร์ ชิรูเลยครับ ระยะเวลาในการเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกัน แต่ผลงานในสโมสรของอองรีจับต้องได้ ในขณะที่ชิรู แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน แล้วชื่อของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงในฟุตบอลลีกมากเท่าไหร่ครับ แต่เราจะเห็นเขาฟอร์มดีกับทีมชาติฝรั่งเศส ถ้าพร้อมแล้วนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซโค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเรา และก็คนชอบอ่านครับ เว็บไซต์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท thinkcurve ดอท ซี โอ นะครับ เพิ่งจะเปิดมามาสัปดาห์หนึ่งได้ ขอบคุณนะครับ ทุกยอดการแชร์ ทุกยอดการอ่าน เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีแบบนี้กันด้วยครับ ไปติดตามเรื่องราวของชิรูกันครับ จุดเริ่มต้นของชิรูนะครับ ที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังขึ้นมา ก็ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสอง ครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขายังเล่นให้กับทีมรองบอลประจำลีกอย่างมงเปลีเย่ ช่วงเวลาดังกล่าวครับ เป็นช่วงที่กลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยไปเทคโอเวอร์ เปแอสเช หรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วครับ เช่นเดียวกับฝั่งโมนาโกก็มีนายทุนจากรัสเซียเข้าไปหนุนทีม ก็สร้างความแข็งแกร่งให้กับทั้งสองสโมสรทิ้งห่างเพื่อร่วมลีกไปไกลเลยครับ ก็แข่งกันอยู่สองทีมแล้วแหละ แต่ว่าในปี สองพันสิบสอง ครับ มงปลีเย่ทีมนี้กลับสามารถแหกด่านทั้งโมนาโกและเปแอสเช จบฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์ลีกเอิงแบบหักปากกาเซียน หนึ่งในนักเตะที่สำคัญที่สุดในทีมชุดนั้นของมงปลีเย่ก็คือโอลิวิเยร์ ชิรูนี่แหละครับ ในฤดูกาลนั้นเนี่ยชิรูยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูในลีก คว้ารางวัลดาวซัลโวของลีกเอิง แต่ละประตูที่เกิดขึ้นสามารถใช้คำว่าครบเครื่องได้อย่างไม่ต้องสงสัยครับ เพราะว่าชิรูเนี่ยยิงประตูได้ทุกรูปแบบนะครับ ลูก tap in ลูกยากๆ ลูกง่ายๆ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเท้าซ้ายเท้าขวาลูกโหม่งมาเต็ม ในกรอบเขตโทษ นอกกรอบเขตโทษ ลูกชิปแบบเหนือเหนือ ยิงหมดแล้วครับ และยิ่งกว่าการยิงประตู คือการเป็นศูนย์กลางเกมรุกของทีมอย่างเต็มตัว ชิรูยังทำแอสซิสต์ไปถึง สิบสอง ลูกในซีซั่นนั้น และหากจะรวมประตูและแอสซิสต์ที่ชิรูทำได้เนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูถึง สามสิบสาม ลูกคิดเป็น สี่สิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประตูทั้งหมดที่มองปริเย่ทำได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับก็ทำให้เขาได้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะว่าได้รับการติดต่อจากอาร์เซนอลที่เพิ่งจะขายโรบินฟานเพอร์ซี่ไปให้กับแมนยูในเวลานั้น ก่อนที่ชิรูจะก้าวขึ้นมาเป็นสมาชิกของทัพปืนใหญ่ในฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม และจากนั้นเองครับก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเริ่มถูกทั้งโลกจับตามองเป็นครั้งแรก เพราะว่าย้ายมาเล่นในลีกที่ดีที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีก หากจะวัดกันด้วยสถิติการยิงประตูทั้งอาร์เซนอล เชลซี เอซีมิลาน หรือแม้แต่กระทั่งทีมชาติฝรั่งเศส ชิรูนั้นเป็นคนที่ยิงประตูได้มากถึง สองร้อยสิบแปด ประตูนะครับ นี่คือสถิติที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงเคยเห็นเพื่อนในโซเชียลมีเดียหรือเพจต่างๆ ใน Facebook มักจะล้อเลียนชิรูเรื่องวิธีการเล่น บ้างก็บอกว่าช้าไป บ้างก็บอกว่าเขาเป็นบอลโบราณตกยุค หรือแม้แต่การบอกว่าเขายังไม่ดีพอกับการเป็นกองหน้าให้กับทีมในระดับสูง สิ่งแบบนี้ทำไมถึงเกิดขึ้นกับกองหน้าที่มีสถิติการยิงที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ครับ อาร์เซน เวนเกอร์เคยพูดถึงประโยชน์ที่แท้จริงของชีรูว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นทีมที่เน้นเกมรับแล้วสวนกลับ ชีรูจะไม่เหมาะสมกับทีมนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทีมที่เน้นบุกเข้าใส่ โอลิวิเยร์ ชิรูจะตอบแทนคุณ เขาคือสตาร์ในกรอบเขตโทษ บางคนอาจจะบอกว่าเขาไม่เร็ว อันนั้นไม่แปลกครับ เพราะว่าชีรูไม่ใช่กองหน้าในสไตล์นั้น จุดเด่นคือเขามีความแข็งแกร่งการหาพื้นที่ว่างหน้าลายกองหลัง เขาเคลื่อนที่เป็นประโยชน์ต่อทีม เทคนิคบอลแรกที่ยอดเยี่ยม เพื่อการเก็บบอลหรือว่าพักบอลให้กับเพื่อน และการจบสกอร์ที่เฉียบขาดในกรอบเขตโทษ ไม่ว่าจะส่งมาแบบไหน เขาสามารถจัดระเบียบร่างกายแล้วเปลี่ยนเป็นลูกยิงที่ดีได้ เรามักจะเห็นชีรูยิงลูกมหัศจรรย์ครับ หรือว่าลูกตัดสินเกมเสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างแรกตามที่เวนเกอร์บอกไว้เลยคือ เขาเหมาะกับทีมที่เล่นเกมรุกเป็นหลัก ส่วนเหตุผลที่ชีรูไม่เหมาะกับทีมที่เล่นตั้งรับลึกๆ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่กับทีมแบบนั้น เน้นรับมากเกินไป เวลาสวนกลับจะมีพื้นที่ว่างหลังลายกองหลังเยอะ ต้องใช้ความเร็ววิ่งแข่งชิงความได้เปรียบ จะใช้ความเร็วของชีรูไปวิ่งแข่งกับกองหลัง อันนี้ไม่ใช่เรื่องครับ และทีมที่เขาจะไปค้าแข้งนั้น ก็จะเป็นทีมใหญ่ที่เน้นเล่นเกมรุกทั้งหมด รวมไปถึงทีมชาติฝรั่งเศสด้วย ทำให้เขาได้ปลดปล่อยความสามารถอย่างเต็มที่ และความเร็วนี่แหละครับสำคัญมากๆ นักเตะที่แฟนบอลยุคนี้ชอบคือต้องรวดเร็วคล่องแคล่วจี๊ดจ๊าดต้องเป็นตัวรุกประเภทกองหน้ากึ่งปีก หรือว่า Inside Forward ซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกฟุตบอลยุคใหม่ ชีรูเองนะครับก็ดังในช่วงหลังปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เป็นต้นมา ก็เป็นไทม์ไลน์เดียวกับที่นักเตะประเภทหน้ากึ่งปีกเกิดขึ้นมากมายครับ โดยเฉพาะ สอง คนที่เก่งที่สุดในโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดและเลโอเนลเมสซี่ ก่อนจะส่งต่อมาถึงรุ่นหลังอย่างโมซาลาห์หรือคิลิยันเอ็มบัปเป้ นักเตะตำแหน่งพวกนี้ครับถูกโลกจับตามองก่อนกองหน้าตัวเป้าเสมอครับ เพราะว่าเวลาเลี้ยงกินตัวมันมีความเร็วมันมีความหวือหวา เมื่อเทรนด์ของโลกมันเปลี่ยน ชิรูก็ดูเหมือนจะเป็นของตกยุคไปโดยปริยาย ความเชื่องช้าในยุคโมเดิร์นฟุตบอลทำให้ชิรูดูล้าหลังครับ ใครมองเขาก็เน้นไปที่การมองในทางลบเสียหมด แต่อันที่จริงแล้วครับมีคำกล่าวอยู่ว่าไม่ว่าจะเป็นแมวสีอะไร ก็ขอให้จับหนูให้ได้ก็เป็นพอ คำนี้ใช้อ้างอิงกับชิรูได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าชิรูเนี่ยเปรียบเสมือนแมวผู้ช่วยครับที่ทำให้เหล่าตัวรุกผู้ปราดเปรียวทั้งหลายมีโอกาสในการจับหนูได้มากกว่าเดิม จนดิดิเย่เดชองกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเคยบอกนะครับ บอกว่าชิรูเนี่ยคือคนสำคัญที่ฝรั่งเศสขาดไม่ได้ การเล่นของเขามีประโยชน์ เขาเชื่อมเกมและสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ ไม่ว่าเขาจะยิงได้หรือไม่ได้ เขาก็ยังเป็นคนสำคัญเสมอครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสังเกตในสองทัวร์นาเมนต์หลังคือบอลโลก สองพันสิบแปด แล้วก็ยูโร สองพันยี่สิบ ก็จะเห็นความจริงข้อนี้เป็นอย่างดีว่าชิรูสำคัญกว่ากองหน้าคนอื่นๆในทีมขนาดไหน เอ็มบัปเป้ในนามทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลก สองพันสิบแปด คือนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในทัวร์นาเมนต์และก็จบรายการด้วยการพาฝรั่งเศสเป็นแชมป์โลกกลับกันครับยูโร สองพันยี่สิบ ชิรูกลายเป็นตัวสำรองและคาริมเบนเซม่าเป็นตัวหลักผลงานของเอ็มบัปเป้ก็ตกไปเฉยๆเลยครับและฝรั่งเศสก็ตกรอบยูโรตั้งแต่หัววันและหากมองในสโมสรณตอนนี้กับเอซีมิลานก็จะพบว่าชิรูทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากเทคนิคการจับบอลการครองบอลการเล่นจังหวะเดียวให้เพื่อนได้เปรียบเขาทำมันได้อย่างไม่มีที่ติครับลองสังเกตดูว่ากองหน้ากึ่งปีกคนไหนที่ได้ร่วมงานกับชิรูมักจะฉายแสงเสมอครับชัดๆเลยช่วงสองปีที่ผ่านมาก็ราฟาเอลเลอาปีกชาวโปรตุเกสของเอซีมิลานกลายเป็นร่างทองจุติขึ้นมาทันทีหลังจากได้เล่นกับชิรูครับสิ่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับอาจทำให้คุณเนี่ยเห็นความเก่งของชิรูขึ้นมาไม่มากก็น้อยแหละแต่กว่าที่เขาจะทำผลงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระได้ขนาดนี้เขาต้องผ่านอะไรมาไม่น้อยเช่นเดียวกันเพราะฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่หนักหน่วงทั้งในและนอกสนามครับแฟนบอลและนักวิจารณ์ก็พร้อมจะด่าคุณเสมอถ้าคุณทำผลงานได้อย่างย่ำแย่แล้วยิ่งเป็นยุคที่อะไรๆมันเข้าถึงง่ายยังไม่ทันจบเกมโดนคอมเมนต์แบบเรียลไทม์ด่าถึงบุปการีแล้วนะครับแฟนบอลโจมตีชิรูตลอดและยิ่งไปกว่านั้นครับแม้แต่เบนเซม่าเองก็เคยพูดถึงเขาว่าได้โปรดอย่าเอาฟอร์มูล่าวันไปเทียบกับโกคาร์ทนี่คือสิ่งที่เบนเซม่าพยายามสื่อสารในแง่ที่เบาแล้วนะครับสำหรับการมองไปที่ชีรูแม้ว่าจะโดนโจมตีถึงขนาดนั้นครับแต่ชีรูไม่ได้มีการมาตอบโต้ด้วยคำพูดสักครั้งเลยเขาให้อภัยเบนเซม่าในวันที่เบนเซม่ากลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับสำหรับเขาชีรูเป็นคนแบบนี้มานานครับเขายึดมั่นในเรื่องของผลลัพธ์ที่เกิดจากความพยายามไม่ว่าสิ่งใดจะผ่านเข้ามาขอแค่ปล่อยมันไปและจัดการหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเป็นพอครับครั้งหนึ่งครับโทมัสทูเคิลเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์สมัยที่เขาอยู่เชลซีเขาบอกว่าทัศนคติของชีรูเนี่ยยอดเยี่ยมมากคอยผลักดันให้ทุกคนทำได้ดีอยู่เสมอในการซ้อมและความเป็นมืออาชีพสูงจริงๆทั้งหมดนี้ไม่เคยน้อยลงไม่ว่าจะบทบาทไหนครับตัวจริงตัวสำรองและเขาคิดว่านี่แหละครับคือความต่างระหว่างผู้เล่นที่ดีกับผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าโอลิวิเยร์ ชิรูคือผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ถึงตอนนี้ครับชีรูทำให้เห็นแล้วว่าการเถียงหรือแก้ตัวไปมันก็เปล่าประโยชน์สู้อดทนและเก็บเอามาเป็นแรงผลักดันก้มหน้าก้มตาทำงานหนักของตัวเองไปให้เต็มที่ พิสูจน์ครับว่ามีความสามารถและใช้ฝีเท้าลบคำสบประมาทดีกว่าหรือที่เรียกกันว่ายิงอุดปากแม่งเลยและนี่คือเบื้องหลังของกองหน้าที่ถือว่า underrated ที่สุดนะครับและก็เป็นเจ้าของดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลคนใหม่ของทีมชาติฝรั่งเศสโอลิวิเยร์ ชิรูนะครับติดตามต่อผลงานของเขาจะเป็นยังไงครับกับการพาฝรั่งเศสล่าแชมป์โลกหลังจากที่คว้ามาแล้วสองสมัยนะครับสมัยสามจะมาไหมในยุคนี้และการขาดคาริมเบนเซม่านี่คือความหวังเบอร์ต้นๆของดิดิเย่เดชองวิธีการเล่นของชีรูเมื่อมีเขาก็อย่างที่บอกนะครับปีกก็ทำงานง่ายขึ้นและผลงานของฝรั่งเศสหลังจากนี้เนี่ยฟุตบอลบุกของเขาพอตั้งตัวได้แล้วเกมในรอบลึกๆนะครับมียักษ์ชนยักษ์อย่าลืมติดตามดูฟอร์มของโอลิเวีย ชิรูและฝรั่งเศสนะครับทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ใน Facebook กันได้และก็ใน YouTube นะครับ Think Curve คิดไซด์โค้งก็สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวมีเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกครับเว็บไซต์คนชอบอ่านนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท thinkcurve ดอท ซีโอ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ